หาหมอที่โรงพยาบาลอื่น หรือว่าที่คลินิกอื่น โดยที่จะเกิดปัญหาคือการรักษาซ้ำซ้อน อาจจะเป็นไปได้เหมือนกัน
โอเคครับพูดเหมือนเคยมีประสบการณ์มาก่อนเลยนะครับมีท่านอื่นมีความคิดเห็นอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
เรื่องสถานภาพสมรสอะค่ะ
ครับ
คิดว่ามันเป็นตัวบอกว่าเขาอยู่คนเดียวแล้วหรือว่ามีคนดูแลหรือหรือเปล่าอะค่ะ
อืม ครับครับ แล้วเอ่อแล้วมองว่าการที่อยู่คนเดียวหรือมีคนดูแลเนี่ยมันจะมีผลอะไรกับการใช้ยาของเราไหมครับ
มีค่ะ ก็ อยู่ถ้าเขาอยู่คนเดียวเขาอาจจะต้องจัดยาทานเองใช่ไหมคะแล้วก็ต้องดูว่าแบบ เขา เหมือนกับว่า คือต้องดูไปถึงประวัติด้านอื่นด้วยอะค่ะถ้าสมมุติเขาอยู่คนเดียวแล้วเขาอ่านหนังสือไม่ออกเงี้ย เขาก็จะมีปัญหาใช้ยาถูกไหมคะ
โอเคเนาะจะเห็นนะครับว่า จริงๆแล้วข้อมูลถามที่เราดูเหมือนเป็นข้อมูลส่วนตัวนะครับและไม่น่าจะเกี่ยวข้องกับการใช้ยาแต่ทั้งหมดเป็นข้อมูลที่ช่วยเราสรุปหรือหาเหตุผลว่าบางครั้งปัญหาจากการใช้ยาของคนไข้เกิดจากปัญหาที่เป็นปัญหาทั่วไป นะครับอย่างสมมุติว่าถ้าเราเจอผู้ผู้ป่วยชายนะครับอายุสักสี่สิบปลายๆถึงห้าสิบปีนะครับสถานภาพโสดไม่ใช่สมรส เราอาจจะไม่สามารถที่จะบอกเขาได้นะว่าคราวหน้าเลี่ยงอาหารใส่ผงชูรสน้อยเลี่ยงอาหารใส่เกลือน้อยเพราะผู้ป่วยต้องซื้อกับข้าวทานตลอดไม่ได้ทำอาหารเอง นึกออกไหมครับนะคือนอกจากอันนี้คือที่ให้เนี่ยคือเพิ่มเติมจากที่แต่ละท่านตอบมานะครับเพราะที่แต่ละท่านตอบมาเนี่ยคือใช่หมดเลย นะครับดังนั้นเนี่ยหลายๆครั้งที่เราต้องโฮเคสเยอะๆนะครับร้อยเคสสองร้อยเคสเนี่ยข้อมูลพวกนี้จะช่วยเรา remind ครับว่าเดิมคนไข้อย่างนี้เป็นยังไงบ้างเพราะถ้าอย่างสิบยี่สิบเคสเนี่ยเราจำได้ครับเห็นหน้าคนไข้ก็รู้แล้ว background เดิมเป็นยังไงแต่หลายครั้งเนี่ยเราต้องเปลี่ยนอุปกรณ์นะครับหรือไม่ก็จำเองแหละครับแต่จำไม่ได้หมดก็ต้องเอาไอ้พวกนี้นะครับรีวิว เนาะเพราะการแก้ปัญหาคนไข้นะครับถ้าอยากเยี่ยมบ้านแล้วแก้ปัญหาได้ผลเราต้องแก้ปัญหาในบริบทของคนไข้ไม่ใช่แก้ปัญหาในบริบทของเรา นะครับง่ายๆอะครับจริงๆคือการ counseling หรือการให้คำปรึกษาเนี่ยเขาจะเขียนไว้ชัดเลยนะครับว่าการแก้ปัญหาหรือการ counseling ที่ได้ผลคือแก้ปัญหาในบริบทของคนไข้หรือให้คนไข้แก้ปัญหาเองไม่ใช่เราแก้ปัญหาให้คนไข้เพราะว่าเราจะไม่เข้าใจบริบทของเขาได้ดีเท่ากับตัวเขาเอง นะครับ อ่า ต่อมาเนาะประวัติทางสุขภาพอันนี้จะค่อนข้างตรงกับเราแล้วนะครับและส่วนใหญ่เนี่ยรายละเอียดพวกนี้เราก็จะพอรู้อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็พยายามถึงเวลาเนี่ยถามให้ครบนะครับเพราะมันช่วยในการประเมิน เนาะ แต่มีนิดนึงครับ ในเมื่อเอ่อไม่มีใครเจอก็จะเฉลยให้ดูนะครับ ดูคำถามจากคนไข้นะครับ อันนี้คือประสบการณ์จริง แล้วบอกเลยว่าถ้าเราลงไปเยี่ยมชุมชนเราจะเจอปัญหาแบบนี้ ถ้าสมมุติว่าเราถามคนไข้ว่าคุณป้าครับ คุณป้ามีเรื่องเครียดหรือเปล่าช่วงนี้ คนไข้ส่วนใหญ่จะตอบว่าไม่มี เห็นไหมครับ เป็นสัญลักษณ์ติ๊กว่าไม่เครียด หลังจากคุยกันมาได้สักพักหนึ่ง เราถามใหม่ คุณป้าครับ ช่วงนี้เป็นยังไงบ้าง ชีวิตช่วงนี้เป็นยังไง คนไข้ตอบว่า เอ่อ มีความเครียดเรื่องจากลูกสาวหนีออกจากบ้าน เห็นความขัดแย้งกันของข้อมูลที่คนไข้ให้ไหมครับ สรุปแล้วคนไข้คนนี้มีภาวะเครียดนะครับ เนื่องจากลูกสาวหนีออกจากบ้าน แล้วนิดนึงนะครับ อันนี้เป็น อันนี้นอกเรื่องนะความจริงเราควรจะพูดกันเรื่องความดัน แต่อันนี้เกี่ยวข้องกับความดัน ผู้ป่วยนะครับที่มีภาวะครอบครัวมีปัญหา โดยเฉพาะผู้ป่วยสูงอายุ มีความเสี่ยงสูงที่จะเกิดภาวะทางจิตขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นโรคซึมเศร้า หรือโรควิตกกังวล ซึ่งปัญหาพวกนี้ทำให้ compliance ในการใช้ยาแย่ลงนะครับ หลายๆ ครั้งครับ เราใช้วิธีพิวเขานับเพื่อดูว่า compliance คนไข้เป็นอย่างไร แต่ไม่เข้าใจว่าทำไม compliance เขาไม่ดี แล้วเราก็บอกเขาแค่ว่า ป้า ป้าต้องกินยาให้ครบนะ ไม่งั้นเนี่ยป้าจะเป็นโรคความดันคุมความดันไม่ได้นะ คุมไม่ได้ปุ๊บป้าจะเป็นโรคหัวใจโรคสารพัดตามมาแล้วป้าจะตายนะ พอพูดคำว่าตายขึ้นมานั่นเป็นการจุดชนวนให้ผู้ป่วยเกิดการคิด suicidal ทันที เพราะฉะนั้นเนี่ยในฐานะที่เราลงไปเยี่ยมบ้านเราเห็นปัญหานะครับ ควรจะใส่ใจกับปัญหาผู้ป่วยอย่างละเอียดเนาะของแบบนี้ต้องใช้เวลาครับนะใน visit แรกเนี่ยเท่าที่เท่าที่เจอทีมเรานะครับ ยังไม่มีใครที่สามารถจะเก็บเคสได้เร็วกว่า หนึ่ง ชั่วโมงต่อเคส หนึ่ง ชั่วโมงต่อเคสในเคสแรกนะครับ เพราะการจะสร้างความเชื่อใจกับผู้ป่วยเพื่อให้เขาบอกความจริงมา ไม่ใช่เวลาแค่ ห้า นาที สิบ นาทีจะทำได้นะครับ งานแบบนี้ถ้าอยากให้ effective ต้องทุ่มเทนิดนึงนะครับ แต่ผลที่ได้มาคุ้มค่านะครับ การช่วยชีวิตผู้ป่วยได้คนหนึ่งเสียเวลาชั่วโมงหนึ่งคุ้มค่ามากนะครับ แล้วพอจะเห็นนะครับ พอเริ่มสนิทปุ๊บจะเริ่มหลุดออกมาว่ากินมะม่วงสุกเยอะๆ ทานข้าวครั้งหนึ่งเยอะๆนะครับ ต่อมาครับ ประวัติ ผู้ป่วยคนนี้เป็นเบาหวานมา เจ็ด ปีนะครับ พี่น้องเป็นด้วยเนาะแล้วก็ผู้ป่วยเป็นความดันโลหิตสูงมาอีก เจ็ด ปีนะครับ พี่น้องเป็นด้วย เออ มีใครพอจะนึกออกไหมครับว่าทำไมเราถึงต้องมองว่าผู้ป่วยได้รับการ diagnosis ว่าเป็นโรคเรื้อรังมานานแค่ไหนแล้ว
เราอยากตอบไหมคะ ไม่ให้
เพอ อะไรนะ
อ่าใช่แล้วต้องยื่นเป็นโต๊ะที่หลัง
เอ่อเรื่องยื่นไมค์เนี่ยเป็นความคิดของทีมงานนะครับวิทยากรไม่เกี่ยวนะ
เพื่อความสามัคคีเราต้องยื่นเป็นโต๊ะโต๊ะนี้โต๊ะนี้ยื่นแล้วโต๊ะนี้ยื่นแล้วโต๊ะกลางโต๊ะกลาง
นะครับความคิดเห็นครับอยากทราบว่าพอมีไอเดียไหมเอ่ยว่าทำไมเราถึงต้องใส่จำนวนปีที่ผู้ป่วยได้รับการ diagnosis ว่าเป็นโรคเรื้อรังนั้นๆเนี่ยเราใส่ไปข้อมูลตรงนี้บอกอะไรเรา และใส่ข้อมูลว่ามีประวัติครอบครัวเป็นหรือไม่เป็นเนี่ยตรงนี้บอกอะไรเรา อ๋อถ้างั้นไม่เป็นไรนะครับอ่าเราถือว่าเราอึดอัดใจกันพอแล้วนะครับ จริงๆแล้วนะครับในการเป็นโรคเรื้อรังเนี่ยบอกเลยว่าส่วนใหญ่ผู้ป่วยโรคเรื้อรังมี compliance แย่เนื่องจากเขาไม่มีอาการอะไรเนาะผู้ป่วยเบาหวานก็ไม่มีอาการอะไรยกเว้นแต่เกิดภาวะ hyperglycemia มากๆผู้ป่วยความดันโลหิตสูงส่วนใหญ่ก็ไม่มีอาการครับ ผู้ที่มีอาการเนี่ยคือซีเรียสแล้วจะเกิด target organ target organ damage แล้วถึงได้มีอาการ นะแต่ประเด็นอยู่ที่ว่าเราต้องดูแลผู้ป่วยโรคเรื้อรังเพื่อป้องกัน complication ต่างๆแล้ว complication เนี่ยบอกเราได้ด้วยเวลาครับ เคยมีการศึกษามานะครับในต่างประเทศพบว่าถ้าผู้ป่วยได้รับการ diagnosis วันนี้ว่าเป็นเบาหวานอีก ยี่สิบ ปีข้างหน้าผู้ป่วยจะเป็น chronic kidney disease นึกภาพตามทันเนาะดังนั้นเนี่ยการที่ผู้ป่วยได้รับการ diagnosis เร็วหรือช้านะครับแทบจะบอกเราได้เลยว่าผู้ป่วยคนนี้มีความเสี่ยงต่อการที่จะเกิด complication หรือยัง อย่างผู้ป่วยรายนี้นะครับเป็นเบาหวานเป็นความดันมาแล้วประมาณเจ็ดปีช่วงเจ็ดปีสิบปีนึกถึงอะไรนึกถึง ซี วี เอส ครับพวกเอ่อ cardiovascular นะครับทั้งหลายแหล่ นะครับปัญหาเกี่ยวกับ cardiovascular system เพราะฉะนั้นช่วงนี้ต้อง monitoring ดีๆแล้วครับมีเจ็บหน้าอกไหมนะครับมีการอ่อนแรงครึ่งซีกหรือเปล่า นะครับเพราะช่วงนี้เป็นช่วงของ macrovascular complication นะครับ ส่วนถามว่าพันธุกรรมมันเกี่ยวอะไรไหมพันธุกรรมนะครับเป็นหนึ่งในข้อมูลสำคัญนะครับในการที่เราจะประเมินความเสี่ยงในการเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือดของผู้ป่วยนะครับไม่ทราบว่าหลายๆท่านนะครับเคยได้ยินไหมเอ่ยพวก Framingham Score นะครับ ten year risk score นะครับประวัติพันธุกรรมจำเป็นนะครับแต่การถามประวัติพันธุกรรมเนี่ยต้องถามดีๆนะ คุณป้าครับ คุณป้ามีญาติที่เป็นเบาหวานความดันหรือเปล่าครับ มีสามีเป็น ถามว่าการที่สามีเป็นไม่เป็นความเสี่ยงของคุณป้านะ เพราะว่าคำว่าญาติในที่นี้จะต้องเป็นญาติสายเลือดเดียวกัน คือเป็นพ่อแม่ เป็นลูก เป็นพี่น้องเท่านั้นนะครับ จะเห็นนะครับว่าการเยี่ยมบ้านเราต้องระวังคำพูดทุกคำนะครับ เพื่อให้ได้ข้อมูลที่ตรงกับที่เราต้องการนะครับ เออได้ยินเสียงแว่วๆนะครับ ถ้าจริงๆ ถ้าท่านไหนแบบว่ารู้สึกว่าอยากจะออกไปยืดเส้นยืดสายออกไปเข้าห้องน้ำได้เลยนะครับ ไม่ว่านะ ต่อไปนะครับเป็น Chief Complaint นะครับ ตัว Chief Complaint บอกอะไรเรา Chief Complaint คอยให้เราดู Monitoring Complication ที่อาจเกิดขึ้นแล้วนะครับ หรือ ดี อาร์ พี ที่อาจเกิดขึ้น ถามว่าทำไม ถ้าผู้ป่วยบ่นว่าช่วงนี้มีอาการปวดขา เป็นไปได้สูงครับว่าผู้ป่วยจะซื้อยาแก้ปวดมากิน ซึ่งเป็นยาแก้ปวดตัวไหนเราก็ไม่รู้นะครับ ถามว่าถ้าคราวนี้ผู้ป่วยบ่นว่าเมื่อสองวันก่อนแน่นหน้าอก ร้าวไปถึงหลังนะครับ เป็นแล้วหาย ผู้ป่วยอาจมีภาวะของ coronary artery disease แล้วนะครับ แต่ยังเป็นไม่มากนะ ดังนั้น Chief Complaint เนี่ยให้ถามดีๆ ป้าช่วงนี้มีอาการผิดปกติอะไรไหมนะครับ เออได้ได้ได้มีปัญหาอะไรหรือเปล่า สองสามวันก่อนก็ได้นะครับ หลายๆ ครั้งครับเราลงไปแล้วเยี่ยมเนี่ย เราถามคำถามนี้ผู้ป่วยบอกไม่เป็นไร เพราะอะไร เพราะสองวันก่อนปวดขากินยาแก้ปวดหายแล้ว ป้ายังกินอยู่ไหม ยังกินอยู่ กินพาราสองเม็ดวันละสามครั้งติดกันมา สองสามวันแล้ว แต่ไม่ปวดขาแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย Chief Complaint มีมีรายละเอียดเยอะนะครับ บอกเราได้เยอะกับอะไรหลาย ๆ อย่างเลย อันนี้ก็เป็นจุดผิดอีกจุดหนึ่งที่เราตั้งใจจะไม่แก้ของของเคสนี้นะครับ เห็นตารางนับเม็ดยาเนาะนะครับ ตารางนับเม็ดยาเนี่ยจะเป็นข้อมูลบอก compliance ผู้ป่วยของเรา ว่าผู้ป่วยมี compliance ดีไม่ดีแบบมี evidence base นะครับ ถามว่าเราจำเป็นต้องพกเครื่องคิดเลขลงไปลงชุมชนไหมนับเม็ดยาใส่คำนวณเลย ห้าสิบสอง วันครึ่ง ผู้ป่วยจะต้องเหลือยากี่เม็ด อันนั้นนะจริงๆเราไม่จำเป็นนะครับ ถ้าถามผมผมบอกเลยว่าผมไม่ใช้วิธีนั้น เพราะว่าตัวเลขเนี่ยเราเอาประมาณประมาณก็บอกได้แล้วครับ เพราะว่าโดยปกติวัดจากตัวเองไหมนะครับ มีอะไรควรแก้ไขไหมนะครับ เออรัชนูครับ ไม่มีคะแนน extension นะครับ มี ethics คะแนน
งั้นรัชนูอยากต่อก็ได้ค่ะ เมื่อกี้ถาม low บี พี ของผู้ป่วยนี้ใช่ไหมคะ ร้อยสามสิบแปดสิบห้าค่ะ เพราะผู้ป่วยเป็นเบาหวานด้วย
ขอ reference ครับ คืออย่างนี้นะครับ ถามว่าขอ reference ทำไม การที่เราจะ set goal ในการรักษาผู้ป่วยทุกครั้ง เราจำเป็นที่จะต้องรู้ว่าแพทย์ที่ให้การรักษาผู้ป่วยคนนี้เขาคิดอะไรอยู่ ถูกต้องไหมครับ ถ้าเราอยากจะสื่อสารกับแพทย์เข้าใจ เราต้องพูดในภาษาเดียวกัน ดังนั้นเนี่ยที่ขอ reference ไม่ได้หมายความว่าเราจะดูผิดนะ แต่ guideline การรักษาเนาะในการรักษาความดันโลหิตสูงเนี่ยมันมองได้สองประเด็นในผู้ป่วยรายนี้ บางคนเปิด guideline การรักษาความดันโลหิตสูงนะครับ หรือ เจ เอ็น ซี เซเว่น เนาะ ก็จะดูการรักษาความดันโลหิตสูงเป็นหลัก แล้วร่วมกับเบาหวานว่าเขา set goal ความดันโลหิตเท่าไหร่ แต่ถ้าเราย้อนกลับไปดู เอ ดี เอ ซึ่งออกมาอัปเดตกว่าใน สองพันสิบ จริงๆออก สองพันสิบเอ็ด แล้วนะครับ ก็ต้องดูว่าเบาหวานที่มีความดันโลหิตเป็นโรคร่วมเนี่ยเขาจะ set goal บี พี เท่าไหร่นะครับ ถ้าเราสมมติว่ามองว่าผู้ป่วยรายนี้ยังคุมไม่ได้ และต้องการจะ refer กลับไปพบแพทย์ ควรจะเขียนด้วยครับว่าเรามอง goal อะไร เราดู guideline ไหน เพราะถ้าแพทย์บอกว่าไม่อยากใช้ guideline นี้ใช้อีก guideline หนึ่ง เราจะได้กลับมาปรับให้เป็น guideline เดียวกันนะครับ เราได้คุยกันรู้เรื่องเนาะ เราอยากจะบอกเขาด้วยว่าเราคิดยังไงนะครับ
ครับครับ อยากอยากอยากจะถามนิดนึงไอ้ไอ้ค่าน้ำตาลเนี่ยส่วนใหญ่บางทีผมเห็นบางทีแพทย์บางคนเนี่ยจะสนใจเรื่องของไอ้สองชั่วโมง post prandial นะ
ครับครับ
ค่อนข้างมากกว่า เอฟ บี เอส ด้วยถามว่าในแง่ลักษณะต่างๆเนี่ยมันจะช่วยเพราะจริงๆแล้วมันสะดวกกว่าเพราะเราเราไปพบคนไข้เนี่ยบางทีหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงเนี่ยบางทีอยู่ในจังหวะเจาะได้พอดีนะก็เลยถามว่ามันจะมีส่วนช่วยไหมเพราะพอดีค่าตัวนี้มันแกว่งมากที่ผมมีปัญหาคือว่าคือมันถึงสองร้อยสี่สิบสองร้อยห้าสิบเนี่ยคือมันมันเป็นยังไง
คืออย่างนี้นะครับ ปกติคำว่า post prandial นะครับ ในแต่ละ guideline จะระบุความหมายไว้ไม่ต่างไว้ต่างกัน แต่มันจะบ่งบอกได้ว่าถ้าเป็น post prandial นั่นคือผู้ป่วยได้รับประทานอาหารไปแล้ว ไม่ได้มีการอดอาหารนะครับ ใน guideline ส่วนใหญ่จะ recommend ไว้ว่า post prandial ไม่ควรเกิน สองร้อย มิลลิกรัม per deciliter ถามว่าทำไมแพทย์สนใจ จริงๆแล้วนะครับ post prandial ใน guideline การรักษานะครับ ไม่ค่อยใช้แล้ว แต่ใช้ในการ diagnosis ครั้งแรกนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราไม่เคยเป็นเบาหวานมาก่อน ไม่เคยมีใครบอกว่าเราเป็นเบาหวาน แต่รู้สึกช่วงนี้หิวน้ำบ่อย ปัสสาวะตอนกลางคืนบ่อยนะครับ ไปขอตรวจปุ๊บ เขาจะเจาะ post prandial เลยครับ คือเจาะหน้าเดี่ยวนั้นเลยนะครับ แล้วดูว่าน้ำตาลเราเนี่ยเกิน สองร้อยไหม ถ้าเกิน สองร้อย แบบปริ่มๆ เขาอาจจะให้เรากลับไปอดอาหารแล้วมาเจาะอีกทีนึง แต่ถ้าเจาะโป้งไปปุ๊บ สามร้อยยี่สิบห้า